หัวแบนทำทรงนี้เลยทุยทันทีทันใดเลยค่ะผมง่ายๆครูหมิงมาแล้วค่ะยากๆเราไม่ทำเพราะว่าเราทำไม่ได้ค่ะไม่ว่าจะเป็นผมสั้นหรือว่าผมยาวทำทรงนี้ได้เลยก่อนอื่นก็แบ่งผมไว้ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะแล้วก็ยีด้านบนเล็กน้อยแบบนี้ค่ะแล้วก็หวีให้เรียบฉีดสเปรย์ก็ได้นะเพื่อเพิ่มความสวยงามค่ะป้าป้าป้ายีแค่เพียงโคนนะคะถ้าเราไม่ยีมันก็จะต้องแบนไงเธอเสร็จร้อยปุ๊บเราก็จะไปมัดแบบนี้ช่วงตรงกลางนะคะและ
กลับ
ใช้กิฟเนี่ยดันปุ๊บขึ้นมาเพื่อให้มันดูพองขึ้นเห็นไหมเธอเสร็จแล้วก็จะมาเก็บด้านหน้าด้านหน้าไม่จำเป็นต้องพองเพราะว่าเราต้องการให้ตรงกลางนะคะมันพองมันถึงจะสวยรับกันหน้าเราจะดูไม่แบนไม่ลีบทำให้หน้าเราดูเรียวด้วยนะอาจจะพลิกไปแบบนี้เหน็บกิฟค่ะแล้วก็มาอีกด้านหนึ่งปั๊บนะคะแล้วก็ไปเหน็บกิฟเพียงเท่านี้คุณก็จะได้ทรงผมที่ดูไม่ไม่แก่เกินดูไม่แก่เกินเออแล้วก็ดูแบบวัยรุ่นวัยใจเกาหลีเกาเอยดูสิมีความหวานเอยหวานกรุบลองทำตามดูนะคะเพื่อนๆจ๋าเหน็บกิ๊บป๊าบเข้าไปแบบนี้แล้วก็ฉีดสเปรย์หรือแว็กให้เรียบๆนะจะติดโบก็ไม่ไม่ติดนะติดโบได้ติดมุกได้หรือจะติดดอกไม้เอ้าไม่ติดถ้าสวยก็ทำไปเถอะลองทำดูนะคะง่ายๆทรงนี้นะคะผมสั้นก็ได้ความแบบสบายๆแต่ถ้าเป็นผมยาวก็จะได้แบบเออดูหรูดูแพงขึ้นมาไม่เรียบบ้างก็ช่างมันแต่ด้านหน้าเราต้องดูดีไว้ก่อนหันตะแคงข้างก็ดูสวยเพราะหัวทุยแล้วสวยไหมคะทุกคน
ด้านหลังมันจะ